สวัสดีครับ ที่จะพาชมบ้านเดี่ยว หลังใหญ่ ใกล้เมืองน้ำไม่ท่วม ครับก่อนที่จะทำการโอนพรุ่งนี้ขออนุญาตนะครับเจ้าของบ้าน น้องมินนะครับ พาลูกค้าชมบ้านก่อน เพราะว่าหลังอื่นก็กำลังสร้างอยู่ครับใครที่ ต้องการบ้านหลังใหญ่ๆพื้นที่เยอะๆนะครับเริ่มต้นที่80ตารางวา เริ่มต้นที่80ตารางวา นะครับในราคา2ล้านกลางๆ 2.79 ล้าน ผ่อนอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับสำหรับน้องๆที่อายุ ไม่เกิน30ปีถ้าอายุมากไปอายุมากกว่านี้ก็ อัตราการผ่อนก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ พี่น้องท่านใดที่หาบ้านที่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับพิกัดนี้ก็คือบ้านแดงใหญ่ นะครับบ้านแดงใหญ่ ตำบลแดงใหญ่ก่อนถึงบ้านแดงใหญ่ซ้ายมือ นะครับ ที่สูงน้ำไม่ท่วมคือโซนนี้นะน้ำไม่ท่วมอยู่แล้วครับโซนแดงใหญ่เป็นที่สูงในระดับ พอๆกับสนามบินขอนแก่นเลย ครับวันนี้จะพาชมเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับพี่น้องที่หาบ้านอยู่หรือว่า มีเพื่อนๆพี่น้องที่กำลังจะหาบ้านในโซนจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องการหลังใหญ่ๆ3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถได้2คันหลวมๆในพิกัด ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ ห่างสนามบิน10นาทีนะครับมข.ประมาณ15นาทีตึกทูโรงพยาบาลกรุงเทพประมาณ15นาทีโรงพยาบาล ศรีประมาณ15นาทีโดยประมาณนะครับไปชม พร้อมๆกันครับ พาไปดูตั้งแต่ ปากทางเข้ามาเลยครับถนนลาดยางเส้นนี้มาจากถนนมะลิวัน เข้ามาถึงตรงนี้ประมาณ1กิโลโดยประมาณ นะครับ1กิโล ปากทางถนน มะลิวันสวัสดีครับน้องพีทครับ น้องพีทเนี่ย แฟนขับแฟนเพจเลยนะน้องพีทกลางเมืองนะครับน้องพีทกลางเมืองนี่ถนนเส้นนี้มาจาก มะลิวันนะครับถนนมะลิวัน คนที่ทำงานโซนเนี่ยมข.สนามบิน ตึกทู โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลศรีนะครับต้องการพื้นที่ประมาณนี้นะครับ 80 ตารางวา เริ่มต้นที่ 80 ตารางวานะครับ เหลือมีให้จับจองกันอยู่แค่ 3 หลังเท่านั้นเอง3 หลัง 3 แปลงนะครับ มี 2 หลังที่ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาก็จะเห็นหลังแรกเลยนะครับ 388/1 ของน้องมินที่จะหลังนี้ครับทำการโอนพรุ่งนี้ 84 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ100 บ้าน จอดรถได้2 คันหลวมๆ บ้านมีพื้นที่ ข้างบ้านมีพื้นที่หลังบ้าน ถนนหน้าบ้านหน้าโครงการในโครงการ 8 เมตร กว้างๆเลยครับจอดรถได้สบายๆเลยนะหน้าบ้านได้1 2 คัน 3 คัน 4 คัน 5 คัน สบายๆเลยหน้าบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็กว้างเหลือเยอะเลยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะ มีปัญหากันในเรื่องของที่จอดรถหน้าบ้าน สำหรับคนที่มี รถมากกว่า2 คันนะครับหรือมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเวลา งานสังสรรค์ปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ก็จอดรถได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน นี่โรงจอดรถนะครับ รายอันนี้ยังไม่เก็บนะ เพิ่งเก็บรายละเอียดเสร็จไปเมื่อวานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนี่หน้าบ้าน หน้าบ้านเหลือเยอะเลยนะครับมีต้นไม้ให้ต้นน้ำเต้าให้นะครับปูหญ้าให้ มี เราเริ่มกันที่ ตั้งแต่ขยะถังที่ใส่ขยะหน้าบ้าน ครับนี่ที่ใส่ขยะหน้าบ้านเริ่มจากตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่เอาขยะมาใส่ข้างในนะครับตรงนี้ก็มาเก็บเอาแล้วก็มีออดให้ ไม่ได้เอาคัทเอาท์ขึ้นบางครั้งไม่ได้เอาเบเกอร์ขึ้นครับ มีกริ่งหน้าบ้านให้ มี ตู้จดหมายตู้ไปรษณีย์ให้ครับ มีทะเบียนมีเลขที่บ้านให้สุวิมานวิวนะครับ331ไอ้338/1ครับเริ่มจากหน้าบ้านเลยเข้าไป ประตูเข้าหน้าบ้านประมาณ6 เมตร ครับ6 เมตรเลี้ยวเข้าสบายเลยชึบเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็นี่ที่ใส่ขยะ เวลาเราใส่ขยะแล้วก็เปิดปุ๊บใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เดี๋ยวเทศบาลอบต.เขาก็จะมาเก็บเอาแล้วก็สายไฟนี่ไม่มี ผ่านมานะครับสายไฟนี่ก็จะเป็นใต้ดินมาเลยนะครับไม่มี มีแต่เสาสายจะอยู่ข้างล่าง สายไฟอยู่ข้างล่างครับแล้วก็ด้านข้างพื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากเลย ด้านหลังบ้านหลังโรงจอดรถครับ ตรงนี้ก็ ทำสนามเด็กเล่นทำ เลี้ยงสัตว์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบ สัตว์เลี้ยง สุนัขแมวกระต่ายก็แล้วแต่หรือจะทำเป็นสนามเด็กเล่นทำเป็นสระว่ายน้ำได้เลยสำหรับตรงนี้ครับเดินไปหลังบ้านนะครับเดินไปหลังบ้านเราจะไปดูหลังบ้านก่อนแล้วค่อยไปดู ตัวบ้านข้างหลังก็จะเป็นหันหลังเข้าหากันอีกสองหลัง นะครับหลังที่เห็นอยู่ของคุณพิชิตเนาะเดี๋ยวจะไปอัปเดต หลังที่กำลังสร้างด้วยครับนี่พื้นที่ด้านหลังเหลือเยอะมากครับ เหลือเยอะมากเท พื้นจากตัวบ้านออกมานี่เมตรครึ่งนะครับ1เมตรครึ่ง ซึ่งปกติทั่วไปก็จะอยู่เทกันที่ประมาณเมตรหนึ่งแต่เราเทให้เมตรครึ่งตรงนี้ไว้สำหรับใส่ถังน้ำปั๊มน้ำนะครับตรงนี้มีแถมนะครับช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้มีแถม เดี๋ยวโอนเสร็จเราจัดการให้วันเดียวจบครับถังน้ำปั๊มน้ำตรงนี้จะเป็น ป้องกันปลวกนะครับตรงนี้มีป้องกันปลวกให้ด้วย นี่ด้านข้างอีกฝั่งนี้ก็เหลือเยอะเลย มีสนามหญ้าให้ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับต้องดูแลตัดนะครับต้องดูแลการตัดด้วยถ้าปล่อยสัก2 เดือนมันจะเต็มพื้นที่เลยนะหญ้ามันขึ้นเร็วมากครับ นี่ด้าน มาด้านหน้าบ้าน มาหน้าบ้าน ครับทั้งสีสันรูปแบบนะครับ การออกแบบ ห้องภายในเราไปดูภายในกัน พวกนี้ขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนตัวนะครับบ้านขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวว่าชอบแบบนี้ไหมบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ นะครับตรงนี้ ห้องรับแขก ห้องรับแขกห้องโถงกว้างครับ 3.5 เมตร 3.5 เมตรกว้างเลย ครับกว้างเลยแหละตรงนี้แล้วก็ขวามือเราไปดูห้อง master ก่อน ห้อง master ขวามือ นี่ ก็คนอาจจะตกใจนะขออนุญาตน้องมินนะ ขออนุญาตนะครับ พระ <laughs> นะครับพระพุทธรูปขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ คือขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วนะครับแต่เรายังคือได้เลิกขึ้นบ้านใหม่ก่อนแล้วก็เรามารอโอนกันพรุ่งนี้นะครับโอนกันเป็นห้องน้ำมีสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนโซนแห้งโซนเปียกนะครับ มี shower ให้ ครับมี shower ให้เดี๋ยวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับแถมแล้วก็แถมแอร์ให้ด้วย แถมแอร์ให้ด้วยนะครับห้องนี้แหละติดห้องนี้ครับแถมแอร์ติดห้องนี้ นะ แล้วก็ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน2นะครับ ห้องนอน2 3.5 คูณ 3.5 โดยประมาณนะครับประมาณนี้ ออกไปตรงนี้ห้องนอน3อยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้เราไม่ทำประตูตรงกับทางเข้านะครับ ประตูห้องนอน3ก็โอเคนะครับลูก2คน3คนสบายๆเลย อันนี้เป็นห้องน้ำรวม ก็เหมือนกันครับขนาด พื้นที่เท่ากันเลยกับห้อง master ครับ ห้องน้ำรวม แล้วก็ ตรงนี้ ยังไม่ได้เก็บตรงนี้เปลี่ยนประตูให้นะครับเปลี่ยนประตูให้เดี๋ยวเก็บออกไปเดี๋ยวเคลียร์ออกไปนะครับ วางโต๊ะรับประทานอาหารครับแล้วก็มีประตูปิดสำหรับกลิ่นอาหารให้มันออกด้านข้างไปเลย มีเคาน์เตอร์ครัวให้ นะครับอันนี้ของบางส่วนที่มาขึ้นบ้านใหม่นะครับขออนุญาตน้องมินนะครับ ก็ประตูมีหน้าต่างตรงด้านข้างก็ไม่จำเป็นต้องใส่ฮู้ดนะครับเปิดออกมันก็ลมเย็นเลยแหละตรงนี้ครับเปิดออกสบายๆเลย แล้วก็มีประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้าน ครับ ประตูกันน้ำ กันปลวกนะครับประตู UPVC พวกนี้ ครับตรงนี้ประตูหลังบ้านออกไปหลังบ้านเมื่อกี้ครับ ฝนตกหนักครับเมื่อคืน น้ำนองเลย ฝนตกหนักมากเดี๋ยวเราไปอัปเดต หลังที่กำลังสร้างอยู่ นะครับหลังที่กำลังสร้างอยู่ใครที่มองหาบ้านอยู่ ในโซนชานเมืองนะครับเลี่ยงเมืองที่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นไม่ชอบความแออัดความวุ่นวายในตัวเมืองนะครับก็ขยับออกมานิดนึงก็จะได้บ้านพื้นที่แบบนี้ครับ หลังใหญ่ๆพื้นที่เยอะๆในราคาที่ ถูกกว่าในเมืองเอาง่ายๆถ้าขนาดเท่ากันนะครับถ้าขนาดเท่ากันนะราคาต่ำกว่าเนาะเอางี้ดีกว่าราคาต่ำกว่าในเมืองครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้หลากหลายช่องทางทั้งใน LINE แอดนะครับ ใน แชท นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับเดี๋ยวก็กำลังจะทำช่องTikTok อยู่ใครที่เล่น TikTok อยู่เดี๋ยวเจอกันในช่องทาง TikTok นะครับทั้งความรู้แล้วก็พาชมบ้านด้วย เนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปอัปเดต ของคุณ ชิดนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> หลังคามาแล้วเนาะไอ้โครงหลังคาเนาะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ของน้องไอซ์อันนี้โอนไปแล้วนะครับน้องไอซ์นี่ก็ ทำงานที่ตึกทรู น้องมินนั้น สีนะครับโรงพยาบาลสีก็ไม่ไกลครับระยะเวลาเดินทางประมาณ15 นาทีโอ้ฟ้าร้องละเราคงจะ รีบจบกันละตรงนี้จะเป็นถนนนะครับมันอาจจะดูเละเทะหน่อย รอผลตื่นเต้น น้องพีทพรุ่งนี้ผลออกนะครับบูโรผลออกน้องพีทบ้านกลางเมือง นะครับเราคงเดินเข้าไปไม่ได้ฝนตกหนักมากเลย ครับตรงนี้จะเหลือแปลงนี้นะครับ100 ตารางเมตรเอ้ย100 ตารางวา แปลงเนี้ย100 ตารางวาแปลงนั้นก็ของคุณนกนะครับ คุณนกก็ กำลังเนี่ยครับเตรียมโครงหลังคาละ โครงหลังคาก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ มุงกระเบื้องอีกอาทิตย์หนึ่งครับประมาณนี้2 อาทิตย์เราก็จะรีบเร่งให้นะครับ ถ้าขึ้นโครงหลังคาแล้วมันก็จะง่ายแล้วมีหลังคาแล้วก็จะทำง่ายละ ครับ แล้วก็ของคุณพิชิตเราก็จะเหลืออยู่3 แปลงนะครับมี80 ตารางวา มี100 ตารางวาแล้วก็89 ตารางวาโดยประมาณ 89 ตารางวานั่นแหละใครที่หาบ้านอยู่ใครที่ต้องการบ้าน ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นจนเกินไปก็ ติดต่อเข้ามานะครับ สนใจ ตรงนี้สุวิมานวิวแต่ว่าตรงนี้ต้องรอนะครับไปปลายปีนะถึงจะเสร็จนะไอ้ที่หลังที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รอได้มีระยะเวลาในการรอ ก็ นะครับติดต่อเข้ามาถ้าต้องการประมาณนี้นะครับหลังสุดท้ายฝั่งนู้นเป็นของ น้อง อยู่ตึกทูเหมือนกันนะน้องนุ่น ครับสุดเลย นะครับสุดเลยก็ได้เลิก ยกเสาเอกเสาโทเดือนหน้ากำลังหาเลิกให้นะครับกำลัง ได้เลิกแล้วก็จะแจ้งไปในส่วนของน้องนุ่นนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ เราฝากกันไว้อีกหนึ่งโครงการครับ สุวิมานวิวเริ่มต้นที่80 ตารางวา แล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะครับจะเป็นเรื่องพาชมบ้านหรือจะเป็นเรื่องของความรู้ก็ติดตามนะครับเข้ามาติดตามใครที่มาใหม่ก็ กดติดตามในเพจนะครับกดติดตามในเพจก็จะได้รับข่าวสารแบบนี้เรื่อยๆนะครับทั้งเรื่องของความรู้เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องของการกู้สร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองหรือ ครับ อาจจะซื้อบ้านโครงการครับผมโอเคครับสวัสดีครับ